สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะร้อยคนค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ สบายดีพี่น้อง
สบายดี
วันนี้วันหวยออกค่ะ เกิดอะไรขึ้นเจสีกับเจลานแล้วก็ลุงอ้วน <laughs> ลุงมาแต่งองค์ทรงเครื่อง หวยประทันออกสิมาแก้บนก้อนบ่คือวันอะไร
มาแก้บนก้อนบ่
แกบนเอาหวย
วันนี้จะมาบอกข่าวดีหรือว่าอะไร <laughs> ฝันอะไรคะ
ฟันเห็นหน่อไม้สาม
นอ
สามหน่อ
อ้าวแล้วตีเป็นเลขยังบัดนี้
สิตีไปเลข
สามแปด
ห้าแปด
เอาพี่น้องน้องไม่คือว่าหาแปด
แมวแมวแมวเฮ้ย
ห้าแปด
สิบแปดห้าแปด
สิบแปดห้าแปดเก้าแปด
อืมแปดเก้าแปดมันนี่นะ
บ่ได้เกี่ยวกับเลขอันเลยนางบอกผ่านคนละคนละขั้วแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เลขอันศูนย์ห้าห้าศูนย์
วันนี้ มีแปดมีห้าเลขมีเนาะมีแปดมีห้ามันนี่ฮัน
ส่วนเจสีชอบสองแปดสองเจ็ดแล้วก็หกแปดนะคะ
ทางไปไทยทำที่ป้ากล้วยวะปกป้ากล้วยตะนี
หมดแล้วเห็นบนเฮาไปในชุดสีเขียว วันนี้ก็จะมาคร่ำครวญนะคะ เดี๋ยวจะให้เจรานคร่ำครวญก่อน
เจ้าคำผลก่อน
เอาตายแล้วนิ่งกัน <laughs> ขอดนตรีนะคะลุงอ้วน เพลงอะไรอ่ะ <laughs> เพลงยังไม่ที่เข้ากันกับชุดพี่น้องเก่าๆบ่คะหาเพลงกันเด้อ
ผีผ้าเอ
โอ้
ย
ยเอาพีฟ้าเอิญเลยบ่
เพลงพี่ผ้าดิ
อืม อืม
ใครจะร้องเป็นครับเจลาดเด้อ
อืมเขาก็บอกได้เป็นเขาก็สอบย่างเขาเขาได้เกือบไหม
เออ มาจะเธอเกิดนะ
ป๊าดเกิดพี่น้องดากเจลานดาก พี่น้องอยากให้เบิ่งดากกันคักอาโซดากด้วยโซดาก พี่น้องคะอันนี้ เอ้า อันนี้ อันนี้ อันนี้คือใส่กระดุมพอได้
ขี้โพน
ไอเพลงที่ FC กับคอขามาลายนะคะจะสิลองให้ฟังนะคะ เพลงยังอะกลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อนค่ะ สุนารีราชสีมาแต่ว่า อันนี้อะไร สีสุสาน
แล้วก็
กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน ถามดูให้แน่นอน ว่าหล่อนจะยินดีไหม แล้วใครมาบอกรักฉันไหม ถ้าหากเมียเขาเห็นใจ กลับไปถามใหม่เถิดนา
เธอเล่าไม่ได้สักทีเป็นคนย่าง
กลับไปถามเมียเธอดูเสียใหม่ ถามดูให้ แน่ใจ ถามใหม่แล้วค่อยมาหา แม้หากเธอหวาดกลัวไม่กล้า ฉันเองก็จนปัญญา หมดทางแก้
ทางแก้
ไข
ไข
ไปถามเมีย แล้วค่อยมาเคลียร์กับฉัน ถ้าหลันนั้นยินดีให้เธอมีใหม่ ถ้าเธอโอเค ฉันก็
ฉันก็โอเค
โอเค กับไป
ตามไป
ฉันเฟไหมถ้าเธอ
อืม
ทำได้ตกลง
มันเป็นอะไรคุณยาน
ปีนต้นไม้ล่องเอาพี่น้องเลยมันสูง กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน ถามดูให้แน่นอน ว่าหล่อนจะยินดีไหมแล้วค่อยมาบอกมันมันไปหัวใจเลยลูกร้องกับว่าจบพี่น้องลืมเนื้ออ่ะอ่ะเอาเป็นว่ายอดละตาตอนมอบให้เจล่าเลยนะคะ จะมาคร่ำครวญในบทเพลงอะไรคะ เอาให้เข้ากับชุดนะ
เสียงควรจากหลุมศพ
อะหลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้างเหรอ อยู่บ้าน
อืมอืมสื่อสารกดจำ
สุสานคนช้ำแต่ต้องต้องอ่านเนื้อไปนำเนาะ
อืม
ค่อยลองมาได้นะจ๊ะได้คุณลองได้ ให้ลุงอ้วนแล้วคุณลองได้
เออลุงอ้วนร้องได้อยู่นะ
ลุงอ้วนเราลองได้นะพี่
ลุงอ้วนร้องเลยร้องเลยร้องดังๆลุงอ้วนร้องเพลงพ่อนะพี่น้องเลย
นักร้องเก่า
เราเป็นนักร้องเก้าวะมาลำเก้าบ่ร้องเพลงก็ไม่จบค่ะ จบที่เจร้าน อันมือนี้ก็มาแต่งองค์ทรงเครื่องค่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้ข่าวดีมีข่าวดีลุงอ้วน เพิ่นลูกชายเพิ่นจากอิสราเอลค่ะ ก็คือ พี่ไทยวัฒนยูค่ะ ฝากเงินมาให้ให้ลุงอ้วนคุณพ่อค่ะ
พ่อ
คุณพ่ออ้วนค่ะ เป็นลูกหักลูกแพงเพิ่นค่ะ ฝากเงินมาให้ไปซื้อโทรศัพท์ก็เลย แต่งองค์ทรงเครื่องรอสิไปซื้อโทรศัพท์แต่ว่าบ่ได้ไปช่วงนี้หรอกพี่น้องคนสิคนสิตื่น <laughs> มาแต่งตัวรออัดคลิปเล่นๆกันค่ะ เพราะว่าเพิ่นหาแต่ขึ้นมาแต่หัวแต่สวนล่ะกะ
ซัดไปเป็นจุดก่อน
มาอัดคลิปรอเอ้าอาทิดีใจอ่ะร้องเพลงให้ลูกฟังหน่อย
บ่มีดนตรีนำบ่
ไม่ค่ะ ไม่มี เอาร้องสดๆเลยนะพี่น้องเอ๋ย เอาสิคะ ยังค่าขมากอยู่ค่ะ
มาแต่ไม่นานอะไรครับ
เออ เอาเลยได้ได้
ลองมันก็ได้บ่
ตบมือให้ ลองค่ะ ลองเลย ลองเลย ลองเลย
บ่เยลานมาก่อน
จะไม่ต้องรอ ลองเลยเดี๋ยวเจรันก็มาเจรันยังไปตดอยู่
บ่ได้ละเหตุอะไรนะแค่คือแบบ
ลองเลย ลองเลยให้ลอง เร็วๆได้เฮ้ย
โปรดอย่าเอาเงินมาเป็นสะพาน ฉันไม่ต้องการเงินคุณหวานเออเงินเป็นพระเจ้าของคนก็จริง
เอาแดนเซอร์มาแดนเซอร์มา
อะแม่นบ่เพลงนี่นะ
เอาเลย
มันบ่แม่นเพลงนี่สุชานคนซ้ำ
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง
ห้าตารางวาง
อย่าบังนักร้อง
ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสานถูกพิษภัยมันล้มลวง ไม่สุขสวงจนแหลกลาน
ฉันไปใช้ต้มหูก่อนเด้อ
หมดได้แล้วละเจล่ะ
อยากมีสุสานความละกรรม หลังบ้านฉันมีสุสานคนซ้ำเงียบเหงาเยือกเย็น
ฉันขอ
ฉันขอยึดเป็นที่พึ่ง
มวนบ่คะพี่น้องมวนบ่คะลุงอ้วนร้องเพลง
สุดท้า ย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนัก อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ยังงอกงา
เอาเป็นว่ายอดรัดตัดตอนซ้ำนี่นะคะเพราะว่า
ม ย้อนรักตัดตอนเพลงกับบ่ถึกบักมันเด้อลูกเด้อ เจซีให้ลองแล้วก็ลองให้กำลังใจเจซีเอฟซีเพิ่น
ความสุขของคุณลุงอ้วนนะคะ
ความสุขของพอมันนี่พอดีใจที่หากเป็นของขวัญจากทางไกล
อ่า เอามาทอนลิลลี่สิมาเอาเงิน เออ มาเอามาหอนสุพี่สุน้องฟังแน่ นางต้องเต็มนะคะ นางต้องใส่ตุ้มหูก่อนกันสั้นนางกระห้องบ่ออกอ้อบ่หมานางว่าอ้าวเชิญค่ะ คุณจะคำครวญเพลงอะไร คิดอีกแล้ว
คิดอีกแล้ว
ทำไมไม่คิดไว้ก่อนล่ะ <laughs> น้ำตาจระเข้ไหม
อืมบ่เป็น
โอ้ยฉันจะเอาก่อนเดี๋ยวขนาดไปหาคืนซะก่อน
เอาก่อนฉันจะเป็นคนฉันสิสอบย่าง
จ ระเข้มันหลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อผิดธรรมชาติเหลือเชื่อ ร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป เขาให้ชื่อว่า นั่นคือลีลาเสแสร้งเสียใจ ไม่ผิดกับเธอตรงไหน ในนาทีที่บอกลาฉัน
มื้อนี้ใบหวยเด้อพี่น้องแต่งเอาอัน
ทำเป็นรำไห้
นางลำเนี่ยนะว่า
พร่ำบอกเสียดายแต่ยังรักอยู่
มันสิเป็นหวยนางนาค
จะว่าบอกเลขกับบ่จักเนาะ
เจ้าว่าเลขนาคบ่น้อแต่งสุดนี่น้อพญานาคสุลงมา
แต่เราไม่ใช่เนื้อคู
โปรดปานม่นุษย์มนาบ่น้อ
ทั้งได้ดูที่ลาลากัน แท้จริงเธอจากเพราะอยากไปมีรักใหม่สัมพันธ์ แล้วมาแกล้งทำโศกสัน อะไรฉันเสียจริงจริงๆเออ น้ำตา น้ำตาจระเข้ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพ ต้องแพ้กับลีลาเธอ แท้จริงเธอเอา ได้ดีมีไหมจำเป็นเสียใจด้วยเหรอถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันด่างโดนเขียวรักจางเขียวเอาจนปน เธอยังแซงน้ำตาหล่นทางที่ตอนนั้นเป็นฝ่ายลาฉันหน้ามันเศร้าอยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะส่งโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋านางจระเข้
อย่าคือนางสงกรานต์กับปานนี้เนาะ
นางนพมาศนางอหย่างบ่ได้อย่าคือแบบพม่า <laughs> อย่าคือสาวพม่าบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเอานะแม่หมูลองไปจบเท่าไดเพลงเลย เอาคำครวญเร็วๆ
จะสิร้องเพลงอีหยัง
เอาให้เข้ากับชุดนะ
อ่าเพลงเข้ากับสุดเพลงยังดีเข้ากับสุดเนาะ
เอาเพลงเก่าๆ เนาะพี่น้องเอ๋ยตู้ก็บ่คือกัน
ซ่าไม่มากซ่าไม่ห้างคือกันคนละตีน
เอาเลยแล้วแต่เพลงถนัด
น กจ๋า
อืมแม่ควม
เธอได้ยินว่าเสียงใครโอ้
เอาหาสะก่อน
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
หรือว่าจะเอาเพลงแดนบ่
อืม
เพลงเด่นแล้วมันอันนะ
หมอลำอิหยังก็ได้ค่ะลำมาเลยค่ะ
เออหมอลำหมอลำแดง
พี่น้องเอ้ยออกบ่มาออกบ่มาค่ะ
กุหลาบแดงกุหลาบแดงมาคือกับสูตร
อ้อบ่หมาพี่น้องเอ้ย
เราเพลงกระเทยนะเบ้า
บ่าวอ้อบ่หมามันนี่
โอ้ยงานอะเต้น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 ใส่
มันนี่บ่ลองอ้ากองจะสมา
ว่าเกิดมาเป็นกระเทยหามองลงเอยไล่บ่ได้จากเถื่อใช้ชีวิตแบบเลื่อยเปื่อยบ่เคยสิเมื่อยแล้วบ่เคยสิเบื่อ
เจ้าอะไรหรอก
ของความเป็นกระเทยโสดน้อยข้านตดโปดมันละอุกใจเลือถึงแต่ผู้บ้านละเลียงเหล่าเลียงเบียถึงแต่ผู้บ้านละเลียงเหล่าเลียงเบียบ่เคยได้เลียเสียทาเขาโมโหดเสียทากระซัง
เด็กๆเลยไหม
ไม่สนใจ
เหตุคือการไม่เด็ก
เต็มใจให้ลอกค่ะ เจรานพอใจค่ะ
ยังเฮ้ย
ผู้ได้เจิดเอียงมาใส่พี่น้อง
ๆอ่ะหมอ
บ่ได้เจอจานออกไป
เจ้าที่เจ้าทานตื่นแล้วมาจัก
ตื่นแล้วบ่ได้บอกเห็นยังไปแล้วบ่ได้บอกที่สินเจ้าทาน
มาพอละผู้บ่าวบ้านนี้เบิงตีเบิงตีมีแต่ซุ่มถือตา จับกลุ่มแต่กันอยู่สดสวดพยาสองมือกรดขังไว้คือปลาแขนอาจารย์ก็ยังสั่นกินงัวเพราะอยากจับเพียดผัววันในวันเด้อค่ะ ขนาดเอื้อยลานวันนา ขนาดว่าเอื้อยลานวันนาเพิ่นกันยังว่าว่าเฮ้ยจะอยากได้สองเอ้ยบ่เด้ออีสีนี่บ่เอานะคะสองจะเอาเป็นโลโลพุ่นค่ะ มาพอละผู้บ่าวบ้านนี้เบิงตีเบิงตีมีแต่ซุ่มถือกตา จับกลุ่มแต่กระดิวสวดๆพอจะสองมือกรดเอาขังไว้คือปลาแขนอาจารย์ก็จังสั่นสิ้นหัวเอากลับไปวนมาอันเก่า
พอละ
คิดแล้วคือมาเป็นจังสี่ตัวของนางนี่ว่าอย่างเมื่อใจมันหาวที่จะอยู่หักหักบาสะหน่อยหลายคักพออยากดังใส่ของโอ้ยก็มีอารมณ์รวมดีกว่า เห็นแนวละน้อยลอยหยดหยดเนี่ยนะพ่อของโปรดก็เลยอยากลิ้มลองบ่สนแล้วเพลงนี้จะอยากได้สองบ่สนแล้วเพลงนี้จะอยากได้สองเพราะว่าใจนางนอง อยากได้เบิดเมืองสองคอนนี่แหละค่ะ โอ้ยผู้ชายก็มีแต่ผู้ละลอบ่อยากได้นางสีกับนางลานมาตอนยาเนี่ยบอกค่ะพี่น้อง
มันมัน
สองเอ้ยน้องค่ะมื้อนี้บ่ได้มีไผเจออกบ่อยู่พี่น้องค่ะ เจออกกลับบ้านค่ะ ก็เหลือแต่
นาง นางเบอร์น้ำหนาบอก
ไม่รู้สิ ก็เหลือแต่ลุงอ้วนแล้วก็เจรานค่ะ รอหัวหน้าค่ะ จะไปซื้อโทรศัพท์ค่ะ รอหัวหน้าตื่น
ซื้อให้ใคร
ซื้อลุงอ้วนไงก็เฉลยไปแล้วก็บอกไปแล้วเนาะเฮ้ยฮอนพี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คำๆค่ะ ตื่นเช้ามากขึ้นมาแต่หัวแต่สวนละกา มาอัดคลิปมาลองมาล้ำมาบอกใบหวยไปนี่ละค่ะจะสิถือบ่ถือเด้อพี่น้องกะเสียงเบิงแต่ก็อย่าซื้อหลาย
ทำอะไรหน่อไม้สามหนอ
หนอไม้สามหนอ
หน่อไม้แก่แมว
สามหนึ่งบ่ สามหนึ่งหนึ่งสาม
แมวแมวแมวหน่อไม้นะ
แม่นจะบอก แต่ว่าขันคนลาวส่วนหลายคันฝันเห็นหน่อใหม่สิอ่าสื่อสามแปดเจ็ดแปดได้พี่น้องเนาะ
เม่นเม่น
แมน
เออเลขเมนสามแปดเจ็ดแปดก็ได้นะคะ
เออ
แต่เจ๊สีฝันว่าได้ไปประเทศไทยได้ไปทำงานขายไก่ไก่ย่างค่ะ แล้วก็สับสับสับไก่อะค่ะสามแปดหกแปดพี่น้อง
อ้าวมันก็นี่อันใกล้เคียงเลย
ซับซับซับ
เออ
สามแปดเจ็ดแปด
สี่สี่สี่
สับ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 แล้วก็ใส่กล่อง
สี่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 เก้า
เอาวิ่งสี่ไปเลยค่ะ วิ่งสี่ไปเลยค่ะพี่น้อง
กล้องก็เก้าไง
อ้าวเจ้าก็วิ่งค่ะ
สี่สี่สี่เก้า
เอาควายแล้วค่ะ ควายนะคะสี่เก้า
ไฟหันหน้าไปทางโน้นหันหน้าไปทางโน้น
เอาไว้หอมปากหอมคอละค่ะพี่น้องค่ะได้เวลาอันควรไหลจังหน่อยนะกสิพาลูกอ้วนไปซื้อโทรศัพท์นะคะหรือว่ามาเบิ่งว่าจะได้รุ่นอะไรค่ะ โทรศัพท์ยังไง และคุณรู้ว่าจะเล่นเป็นไหมเล่นยังไงนะคะ วันนี้เจสีก็จะกลับบ้านแล้ว ไปซื้อเสร็จแล้วก็ ลาไวไวลงมือโอ้ยบ้านคุณราคาพี่น้องคะเป็นว่าคลิปนี้กับซ้ำนี้ก็นะคะมากกับเบิงบ่มากกับเบิงเนี่ยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจซีแล้วก็เจล่าแล้วก็อย่าบังลูกอ้วนหลาย <laughs> เห็นว่างานแล้วก็ลุงอ้วนด้วยนะคะ ขอบคุณที่มากแล้วก็ติดตามเจซีตลอดดีเออตลอดด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณค่ะคลิปนี้กับไปแล้วค่ะรอชมคลิปหน้าขอบคุณค่ะอุ๊ยสวยเถอะวะสวยไปเบิด
บ๊ายบา ย